ค่ะพบกับสายไหมไฮโซนะคะ กินได้เลยด้วยค่ะ วันนี้สายไหมจะพาเพื่อนๆทำนะคะ ยำปลาหมึก กับกุ้ง ยัดไส้นะคะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะ เราใช้ปลาหมึกนะคะปลาหมึก แล้วก็กุ้งค่ะปลาหมึกเนี่ยได้ล้างทำความสะอาดแล้วนะคะ กุ้งเราก็ได้ปอกแล้วก็ผ่าหลังไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆจะงงว่าเรามีส้อมไว้ทำไมคะส้อมเอาไว้ เจาะปลาหมึกหรือแทงปลาหมึกให้เป็นรูๆจะได้เวลายัดไส้ จะได้ไม่แตกนะคะ มาดูวัตถุดิบกันนะคะว่ามีอะไรอีกนะคะ อันนี้ก็คือเราจะใช้เนื้อไก่หรือเนื้อหมูก็ได้นะคะสับหรือบดให้ละเอียดเลยค่ะผสมกับสามเกลือคือกระเทียมพริกไทยรากผักชีแล้วก็ปรุงรสด้วย น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็ใส่วุ้นเส้นนิดหน่อยค่ะสับหยาบๆแล้วลึดโขลกให้เข้ากันเลยนะคะให้เหนียวเลยนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลทรายธรรมชาติค่ะแล้วก็น้ำปลานะคะ วันนี้เราจะยำใส่ลูกเลมอนค่ะ ใส่ลูกเลมอนกับมะนาวสดนะคะแล้วก็มีพริกนะพริกขี้หนูสวนนะคะ เขียวแดงนะคะซอยละเอียดเลยนะคะไว้ประมาณแล้วแต่เผ็ดนี้ตามใจชอบของเพื่อนๆนะคะเพิ่มได้ลดได้นะคะอันนี้อยู่ประมาณที่1ช้อนโต๊ะ ครึ่งค่ะ แล้วเราจะใส่หอมแดงนะคะหอมแดงซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็มีใบมะกรูดค่ะใบมะกรูดซอย ผักชีฝรั่งหรือผักชีใบเลื่อยนะคะซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต้นหอมค่ะซอยเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขืนช่ายค่ะ ซอยไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วัตถุดิบเราก็พร้อมแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวเราลงมือทำกันได้แล้วนะคะเราทำการยัดไส้กันได้แล้วนะคะเราก็ ส้อมนะคะส้อมแทงปลาหมึกก่อนนะคะ เวลายัดไส้เขาจะได้ไม่แตกนะคะ เราทำการปรุงน้ำยำกันได้แล้วนะคะ พริกเทพริกใส่ลงไปเลยค่ะ บีบเลมอนใส่ไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยมะนาวนะคะ ตามด้วยหอมแดงนะคะ ตามด้วยน้ำตาล1ช้อนชานะคะ น้ำตาลน้ำปลาพริกเรากะได้ตามใจชอบนะคะ เราจะเอารสไหนเราก็ปรุงไว้ตามใจชอบนะคะน้ำปลาใส่ไปเลยนะคะ คนนะคะคนให้เข้ากัน เดี๋ยวเราไป ลวกปลาหมึกกับกุ้งกันได้แล้วนะคะ เราทำน้ำยำรอไว้แล้วนะคะ ตั้งน้ำให้เดือดเลยนะคะ แล้วก็ ใส่ปลาหมึกลงไปเลยค่ะ ลวก เราลวกปลาหมึกก่อนก็ได้นะคะ เพราะว่ากุ้งเขาจะสุกง่ายนะคะ ลวกนี้ใช้ไฟกลางๆนะคะ อย่าแรงมากเกินนะคะ แล้วก็ตามด้วยกุ้งนะคะ ลวกกุ้งไปเลยค่ะ ปลาหมึกก็สุกแล้วนะคะ เอาขึ้นได้แล้วนะจ๊ะ ปลาหมึกนี่เราใช้มีดกรีดนะคะ กรีดนิดหน่อยนะคะ เวลาราดน้ำเขาจะได้ซึมเข้าหากันนะคะ กรีดเลยให้รอบๆเลยนะคะ เอาน้ำยำราดได้แล้วนะจ๊ะ เดี๋ยวราดเสร็จเรามาดูนะจ๊ะว่าหน้าตา ยำ กุ้งยัดไส้กับปลาหมึกยัดไส้ของเราจะหน้าตาน่าทานแค่ไหนนะคะ จ้าพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้ากินได้อร่อยด้วยนะคะ ยำ ปลาหมึกยัดไส้แน่นๆเลยค่ะไส้แน่นๆเลยนะคะ แล้วก็ยำแล้วก็กุ้งยัดไส้นะคะยำใส่เลมอน แล้วก็มะนาวนะคะ หน้าตาน่าทานไหมจ้าถ้าหน้าตาน่าทานแล้วนะจ๊ะ จะลืมนะจ๊ะฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และจะลืมกดติดตามสายไหมไฮโซด้วยนะคะ และอย่านะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะคะ ขอบคุณมากค่ะ